วันนี้เรามากินยำนมจีนกันนะครับ
จ้ามันไม่น่าถ่ายแหมมันสกปรก
เออ ห้องค่อนข้างจะแคบหน่อยนิดนึงนะครับมันไม่สกปรกหรอก กินได้ เพราะเราก็สะอาดอยู่แล้ว คือเดี๋ยวต้องหั่นหอมหน่อยนะครับ
อันนี้ห้องคอมดี จ้ามัน สั่งเลยนะ เปรี้ยวหวานเผ็ดอันนี้เปรี้ยว
ยำนมจีนนะครับ โอ้โหน่าอร่อยมากเลย อืม อร่อยจริงอ่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเพิ่มนิดนึง
ที่ทำผักชี
ไม่บ้า
ไม่เผ็ดไงได้สั่งไส้
ไม่เป็นอร่อย
แล้วกินยาแก้แพ้อย่าง
อืม
เออกินข้าวก่อนแล้วค่อยกินนี่
เดี๋ยวป่วยไม่ค่อยป่วยป่วยบ่อย
เออ
อืม
คือว่าแกพานอนนี่มา
นี่กล้วยจะกินหมดไหมเนี่ย มันจะงอมแล้วนะ
บอก
เออ ลูกกินไปอ่ะ
อืม อร่อยมาก คนไข้นะครับเนี่ย เรียกคนไข้ คือลดความอ้วนกระทันหันเลยเป็นไข้ วันนี้ก็ต้องให้กินไปก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไม่ให้กินแล้ว คือต้องจำกัดการกินอ่ะ แต่ว่า ไงลดแค่วันเดียวอดข้าววันเดียวเป็นไข้เลย วันนี้เลยต้องให้กินก่อน แต่กินข้าวต้มนะครับวันนี้ข้าวต้ม กินข้าวกินของอ่อนๆไว้ก่อนพรุ่งนี้ก็จะหยุดจริงๆ พรุ่งนี้ไม่ให้กินแล้ว กินข้าวต้ม ดูข้าวต้มนั้นมีอะไรบ้าง หมดแล้ว เนื้อทั้งนั้นเลย โอเค
แอปเปิลระดับ5เลย
ยำนมจีนครับพี่น้อง
ฉันไปไหน
เราจะต้องกระตุ้นก่อนกินน้ำก่อน
ก็คือถ้าน้องไม่มี20แต่เราห้ามเข้ามาไหว้นะห้ามเข้ามานั่งนะ น้องห้ามเข้าไปไหว้เป็นอันขาดแสดงว่าวันมี20ไม่มีห้ามเข้าไม่มีเงินห้ามเลย ทำบุญต้องมีเงินมา
คืออะไร ฉันเนี่ยแหละเหนื่อย เออฉันหาตังค์ให้ลูกแต่ฉันเหนื่อย เออฉันหาตังค์ให้หลานฉันแล้วฉันเหนื่อย ไปไม่ไปตอนนี้อยู่กันในโลก
อืม อร่อยมากเลยยำนมจีนครับ อืม ก็
มึงเชื่อไหมว่าถ้ามึงไปซื้อมึงจะด่าว่าอะไร
อืม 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 อร่อยมากอร่อยมากเลยซื้อ อืม อร่อยมาก อร่อยมากเลยอ่ะ อืม
นมนมแม่ แต่ว่า รักคนนม
อืม
เดียวไม่ใช้เธอ ที่บอกว่า